ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายปริญญาจันทนา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลสุโขทัย สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุโขทัย เขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว นายปริญญาจันทนา เกิดเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบัน ทำงานที่โรงเรียนอนุบาลสุโขทัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัย เขตหนึ่ง ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุโขทัย ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง รัฐศาสตร์บัณฑิต แขนงวิชาการเมืองการปกครอง สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองชุมแสง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตสอง เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองชุมแสง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตสอง เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคาร สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบแปด เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลสุโขทัย สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ม การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย รองผู้อำนวยการปริญญาจันทนา ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง ยอมรับและนับถือปฏิบัติในกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์ สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รองผู้อำนวยการปริญญาจันทนา มีความมานะ อุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัด กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ไม่เคยกระทำผิดกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวทางการเมืองเป็นกลาง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม โดยการแต่งกายผ้าไทย ร่วมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับเพื่อนครูและนักเรียนอย่างต่อเนื่อง การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม รองผู้อำนวยการปริญญาจันทนา ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสภาพและตำแหน่งหน้าที่ วางแผนการใช้เงินประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ รองผู้อำนวยการปริญญาจันทนา เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนางานในวิชาชีพ เป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นที่ยอมรับ ร่วมรณรงค์ และเสริมสร้างผู้อื่น เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดี ผู้เรียน ชุมชน สังคม และการได้รับการยกย่อง ชมเชย เป็นที่ยอมรับของชุมชน ความรับผิดชอบในวิชาชีพ รองผู้อำนวยการปริญญาจันทนา เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียม ศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการปริญญาจันทนา ได้วางแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลสุโขทัย โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ที่มีความสอดคล้องกับนโยบายการศึกษา และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ซึ่งผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา มีการประชุม คำสั่งมอบหมายงาน ให้ผู้รับผิดชอบ ดำเนินงานตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนด นิเทศ ติดตาม รายงานผลการดำเนินกิจกรรมหรือโครงการครบถ้วน มีการจัดโครงสร้างและแผนกิจกรรมที่เป็นระบบสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา และเป้าหมายของสถานศึกษา มอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ จัดสรรทรัพยากร สนับสนุนการดำเนินงาน มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ซึ่งผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา นำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายตามความเหมาะสม มีส่วนร่วมในการจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อประเมินภายนอก เผยแพร่ผลการประเมินคุณภาพ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงในปีการศึกษาถัดไป จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ และมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณตรงตามกรอบ และวัตถุประสงค์ถูกต้องตามระเบียบ มีระบบการควบคุมและตรวจสอบภายใน รายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบัน มีส่วนร่วมในการจัดระบบบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ และวิธีการตามที่กคศกำหนด พัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้เข้าศึกษา ฝึกอบรม ดูงาน ปฏิบัติงานวิจัย และพัฒนาประชุม เผยแพร่ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน เพื่อเพิ่มความรู้และประสบการณ์ทำงาน ความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ มีส่วนร่วมในการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เน้นการบำรุงรักษาและใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย มีการบริหารกิจการนักเรียน กรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการปริญญาจันทนา มีการค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีการประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ โดยการเป็นวิทยากรให้ความรู้กับนักศึกษาในสถาบันที่ศึกษา และมีการเผื่อแผ่เอกสารทางวิชาการ ให้ความร่วมมือทางวิชาการ และวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่น ตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ รองผู้อำนวยการปริญญาจันทนา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติ